ไปดูแคมเปญของโตโยต้ากันต่อนะคะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับซันนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition ในเวอร์ชัน ศูนย์จุดสามจุดศูนย์ นะครับ ซึ่ง วันนี้นะผมก็จะมาสอนทำนะเพชร ที่ใช้ได้ไม่จำกัดนะครับ มาดูนะครับว่า มันจะทำยังไงกันบ้างนะ อย่างแรกนะครับ คุณต้องมีนะ คุณต้องมีเพชรเก้าเม็ดนะเก้าเม็ดเท่านั้นนะ แล้วเรานะก็จะทำการ ใส่ลงไปใน anvil นะ เนี่ย ใส่ไปทั้งเก้าอันเลยนะครับ แล้วก็เขียนว่า hack นะ hack ตัวใหญ่หมดเลย S A C K โอเคนะ แล้วก็เอาดึงออกมานะ มันจะได้เพชรที่ชื่อที่ชื่อว่า hack นะ ขอเคลียร์ นะ แล้วเราลองใช้ดูนะว่ามัน infinity จริงไหมนะ อ๋อ ทีนี้คุณก็สบายเลยครับ ไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ของคุณได้สบายเลยนะ ดูครับ มีเพชรแค่เก้าเม็ดใน inventory ผมพูดจริงไม่ได้ล้อเล่นนะ ดูดิครับ craft ได้แบบ infinity มากนะครับ ถ้าใครอยากเอาไปโกงในเซิร์ฟเวอร์ก็ ตามใจนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เย้
สบายๆไม่ถึงสี่พัน